ผีป่าช้าที่คนในวัดบางแห่งเคยพบเจอ เปรตเฝ้าป่าช้า เมื่อหลายสิบปีก่อนมีวัดเก่าแห่งหนึ่งตั้งอยู่ติดกับป่าช้าในภาคอีสาน เป็นที่เผาศพของชาวบ้านมานานหลายรุ่น ใกล้เมรุมีต้นโพใหญ่ที่ชาวบ้านเล่าลือว่า ห้ามมองขึ้นไปตอนกลางคืนเด็ดขาด เพราะเคยมีพระลูกวัดรูปหนึ่งมองขึ้นไป แล้วหายตัวไปในคืนนั้น ไม่มีใครเจออีกเลย ทุกคืนพระและเณรจะหลีกเลี่ยงเดินผ่านเมรุเก่า เพราะจะมีเสียงลากโซ่เบาๆดังมาจากทิศทางต้นโพ แกไร่กอ แกไร่กอ และกลิ่นเหม็นไม่เหมือนศพเผาไม่หมดจะลอยมาแตะจมูกเป็นระยะ มีอยู่คืนหนึ่งเณรน้อยรูปหนึ่งตื่นมาฉี่ตอนตีสอง เขาเดินผ่านเมรุโดยไม่ตั้งใจแล้วเห็นเงาสูงใหญ่รูปร่างผอมยาวยืนอยู่ใกล้ต้นโพ ดวงตาแดงฉานมือยาวเกือบถึงพื้นมันยืนจ้องเขาเงียบๆก่อนจะพูดว่า ข้า หิว เลือด เณรน้อยกรีดร้องจนเป็นลมไปตื่นมาอีกทีตอนเช้าพระอาจารย์ไม่พูดอะไรนอกจากสั่งให้เณรไปขอขมาแล้วห้ามเดินผ่านป่าช้าอีกเด็ดขาด ว่ากันว่า เปรตตนนั้นเป็นวิญญาณของชายที่เคยฆ่าตัวตายใกล้เมรุก่อนจะเผาศพตัวเองด้วยไฟเถื่อน เขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดและกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนหิวโหยไม่จบสิ้น ทุกคืนพระในวัดต้องถวายข้าวเปลือกกับน้ำเปล่าให้ตรงศาลเล็กๆข้างต้นโพ ไม่งั้นตอนกลางดึกจะมีเสียงเคาะโลงเปล่าดังจากเมรุ พร้อมเสียงกรีดร้องว่า อย่าลืมข้า ฝากกดติดตามให้ด้วย